ก็กลับสวัสดีผ่านหน้าจอของทุกๆท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่องจ่าอ้นแคชเชอร์และนี่ก็คือรายการปลดนิ้ว EP ที่ 54 เป็นรายการที่จะมารีวิวของสะสมในแบบบ้านๆในแบบฉบับของจ่าอ้นนะครับผมตรงหน้าท่านนะผมก็จะมารีวิวกันดั้มนะครับผม SDW Hero นะครับผมโจโฉวิงกันดั้ม Ise Style นะครับผมก็มาจากซีรีส์เรื่อง SD Gundam World Hero นะครับผมนี่เป็นภาคใหม่ล่าสุดนะ โอเคอันนี้ก็คือ Art Box นะ Art Box ภายนอกเนี่ยผมยังชอบเลยสีที่เขาทำมานะอย่างสวย นะครับผมหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมข้างๆก็จะเป็นในส่วนของ ต่อเสร็จแล้วนะครับผมก็ตั้ง ฉากแอคชั่นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ดาบ นะ สามารถ เสียบกับฐานได้นะครับผมอันนี้ด้านหน้านะด้านหลังนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกล่องอีกด้านหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะฮะเป็นคำเตือนนะครับผมด้านล่างก็จะเป็น number ที่ 08 แล้วนะครับผมเรามาดูกล่องข้างในดีกว่านะครับผมว่าแผงข้างในเนี่ย มีอะไรบ้างนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมผมก็แกะ ถุงแผงเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แผงทั้งหมดก็จะมี แผงที่ 1 แผงที่ 2 แผงที่ 3 แผงที่ 4 แผงที่ 5 แผงที่ 6 แผงที่ 7 แผงสุดท้ายแผงที่ 8 นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะฮะ ก็มีมาไม่ค่อยเยอะนะครับผมเหมือนว่าจะใช้ได้แค่ตัวลูกตานะ <laughs> นอกนั้นเดี๋ยวผมดูอีกทีนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะชอบทาสีนะแต่ก่อนไม่ชอบนะพอมาต่อพวกสเกลพวกซีรีส์นี้ชอบเฉยนะครับผมโอเคอันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาต ข้ามไปตอนที่ผมประกอบกับทาสีเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเรามาดูกันว่าจะเท่สักแค่ไหนนะแต่ผมเจ็บใจสีเหลือง เจ็บใจสีเหลืองมากนะ สีเหลืองเหลืองจริงๆนะฮะเหลืองจริงๆนะครับผมโอเค ไปแล้วครับท่านผู้ชมไป ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมกับโจโฉวิงกันดั้มอิเซะสไตล์นะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องสีกันก่อนดีกว่า สีที่ผมทำนะครับผมอยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยมีประมาณ 7 สีนะครับผมเป็นสีของ ทามิยานะฮะแล้วก็ในส่วนของปากกาตัดเส้นเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้ นะครับผม หัว 0.05 นะเป็นหัวที่เล็กพอสมควรนะครับผมก็หาซื้อได้ที่ร้าน B2S ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ถัดมาครับผมจะพูดในส่วนของความสูงนะครับถ้าวัดจากไม้บรรทัดนะจากเท้าถึงเขาประมาณ 11 เซนติเมตรนะครับผมส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของจุดขยับต่างๆนะครับผมเริ่มตั้งแต่หัวนะครับหัวไหล่แขนข้อมือลำตัวกระโปรงหน้าแล้วก็ขาแล้วก็ ข้อเท้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของดาบสามารถถอดดาบออกมาได้นะครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปตรงข้อมือตรงนี้นะถ้าไม่อยากใส่ข้อมือก็สามารถเสียบเข้ามาที่เดิมได้นะครับผม ถัดมาด้านหลังนะครับผมแบ็คแพ็คปีกสองข้างสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับผมโอเคครับท่านผู้ชม เจ้าโจโฉตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ290 บาทนะครับผมสั่งซื้อที่แอป Shopee นะครับผมร้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะรูปภาพขึ้นภาพให้ดูนะครับผม โอเคถามว่าข้อดีข้อเสียเจ้าตัวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนข้อดีนะครับผมคู่มือที่เขาให้มาเนี่ยประกอบง่ายนะครับดูง่ายนะฮะแล้วก็ในส่วนของข้อต่อต่างๆเนี่ยประกอบง่ายมากนะครับผมไม่ปวดนิ้วแต่อย่างใดนะข้อเสียมีอยู่ข้อเดียวนะที่ผม ส่วนตัวผมที่ไม่ชอบนะครับผมในส่วนของสติกเกอร์นะเวลาเราติดเนี่ยถ้าติดพลาดขึ้นมาเนี่ยแย่เลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะฮะ มันจะมีในส่วนของเอฟเฟกต์ที่ผมยังไม่ได้ประกอบให้เพื่อนๆดูเนาะ เดี๋ยวผมเอาแผงให้ดู นี่นะครับที่ผมยังไม่ประกอบนะเดี๋ยวผมประกอบให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่า ร่างปกติโดยที่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์กับร่างที่ใส่เอฟเฟกต์เนี่ยอันไหนมันจะเท่กว่ากันนะครับผมโอเคไปดูกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวบ้านๆกับเจ้ากันพา SDW Hero โจโฉวิงกันดั้มอิเซะสไตล์นะครับผมกับราคาอยู่ที่ประมาณ200 290 350 ไม่เกินประมาณนี้นะแต่ผมถือว่าคุ้มนะถ้าต่อดิบมันก็สวยเหมือนกันแต่ถ้าบวกกับการทาสีเข้าไปอีกมันก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกนะครับผมว่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะฮะที่กำลังคิดหาซื้อมาสะสมอยู่นะตอนนี้นะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ